สวัสดีครับ เดี๋ยวพีนี้ผมจะมารีวิวสีเนื้อทุเรียนจันทบุรีชุดนี้กันนะครับ ชุดที่เราไปเข้าตัดในสวนนะ วันนี้ก็เริ่มมีสุกเยอะแล้วครับ เมื่อวานก็สุกอยู่นะ แต่ว่าสุกไม่เยอะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูสีเนื้อกันครับ เสียงประมาณนี้นะ ทุเรียนชุดนี้มีทรงสวยติดมาเยอะนะครับ เพราะว่าเราตัดมาในสวนไม่ได้ไปลงกล่องนะ เอามาหมดเลย ชุดนี้มีดแรกได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเองครับ วิ่งจากสกลไปจันทร์วิ่งไปกลับนะ พันกว่าโล <laughs> ได้ทุเรียนมาหนึ่งร้อยห้าสิบโล ครับ สีเนื้อประมาณนี้นะ สีสวยเนียนดีครับ ชุดนี้เป็นชุดแกะหัวดอกครับ มีดที่สองก็จะตัดกันอยู่ประมาณวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นหลายสวนเขาบอกว่าทุเรียนของเขาจะเริ่มออกวันที่ ยี่สิบ นะครับ โดยประมาณนะ บางส่วนก็อาจจะลากยาวไปถึงสิ้นเดือนครับ อันนี้ที่ผมพูดคือชุดแรกนะ แต่บางส่วนก็ตัดไปใกล้จะหมดแล้วครับ <laughs> มันก็แล้วแต่สวน ดอกบานไม่พร้อมกันเนาะ ลูกนี้เนื้อสวยเปลือกบางนะ ขอผ่าหลังแล้วกันครับ คู่นี้ มาชงความเปลือกบางเขาหน่อย ครับ สีเนื้อสวยนะ เปลือกประมาณนี้ผมถือว่าค่อนข้างบางนะครับ ถ้าบางกว่านี้มันก็ มันก็ดีแหละ ได้เนื้อเยอะ แต่ว่ามันดูแลยากครับ ผมว่าบางประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ เนื้ออร่อยด้วย โอเค ลูกนี้เสร็จไปแล้ว ลูกนี้ลูกที่สองครับ ทรงสวย เนื้อน่าจะกรอบนอกนุ่มในนะ เนื้อกำลังกินแหละ โอเคครับ แกะได้ อือหือ สีเนื้อใกล้เคียงกัน ลูกนี้จะเข้มกว่าหน่อยนึง เป็นเนื้อกำลังกินแล้วครับ กรอบนอกนุ่มใน อันนี้ลูกที่สองนะ อือหือ ภูสวยมาก ดูกันเพลินๆนะครับ สีแบบนี้ อันนี้เป็นภูสุดท้ายนะครับ ภูสุดท้ายของลูกที่สองครับ ลูกนี้เป็นลูกที่สามนะ ฟังเสียงกัน น่าจะเป็นเสียงสุกกำลังกินนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ เมื่อกี้กล้องตัด <laughs> เริ่มใหม่ ลูกนี้เนื้อพอดีครับ แกะได้เลย เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในครับ เนื้อหำๆนะ สีเนื้อประมาณนี้ครับ ลูกนี้ดูแค่สองภูก็พอนะครับ เดี๋ยวลูกต่อไปเรามาดูสีเนื้อของมูซังคิงดีกว่าครับ สีเนื้อเขาแจ่มมาก โอเค ลูกนี้พอแค่นี้ครับ เดี๋ยวมาดูสีเนื้อมูซังคิงครับ ลูกนี้เป็นไซส์เล็กนะ รูปทรงมันคล้ายๆพวงมณีเลยเนาะ สีส้มเลยครับ สีสวยมาก เปลือกเขาจะค่อนข้างเหนียวนะ เปลือกเหนียวเนื้อก็เหนียวด้วยครับ เนื้อเหนียวนุ่มเนียน เนื้อเนียนนะ ดูสีเนื้อกัน นี่ นี่ลูกเล็กนะครับ สีเนื้อแจ่มมาก ถ้าถามว่ารสชาติเป็นยังไง ตัวนี้มันจะหวานนำนะครับ หวานหอม เนื้อเนียน เนื้อเหนียว แต่ถ้าสุกแบบสุกนุ่มอ่ะ มันจะมีขมปลายๆนะครับ ผมเข้าไปอ่านดูข้อมูลสายพันธุ์นี้เขาบอกว่ามันจะมีความขมปลายเป็นเอกลักษณ์ของเขา มันไม่ใช่ว่ามันสุก เอ่อ สุกเละนะ อันนี้ผ่าหลังดีกว่า เปลือกเขาก็ไม่ได้บางนะครับ ผมตีเป็นค่อนค่อนไปทางหนานะ ไม่ ไม่ถึงกับหนามากครับ เปลือกกลางๆค่อนไปทางหนา เปลือกไม่บาง โอเค ดูตัวอย่างกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาผ่าดูเม็ดกัน ขออนุญาตใช้ถุงมือแล้วกันนะครับ อันนี้ผมจะกินเองนะ ครับ เม็ดประมาณนี้ เม็ดไม่โตนะ แต่ว่าพูใหญ่ๆเนี่ย เม็ดจะโตกว่านี้หน่อยนึง แต่โดยรวมแล้วก็มันจะลีบกว่าชะนีนิดหน่อย แล้วก็เนื้อค่อนข้างหนา ค่อนข้างหนาอยู่ แต่ก็ยังเนื้อน้อยกว่าหมอนทองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สีเนื้อก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมชิมให้ดูเลยแล้วกัน นะครับ เนื้อมันจะมีความหนึบหนับนะครับ เนื้อเหนียว แล้วก็กลิ่นหอม อันนี้เป็นเนื้อสุกกำลังกินนะครับ มันจะมีรสชาติหวานนำนะ แล้วก็มีความมันนิดๆ และที่ผมสัมผัสได้คือความหอมนี่คือแบบหอมมาก มันหอมอยู่ในคอครับ ผมอธิบายไม่ถูก ก็อยากจะบอกว่าถ้าใครอยากจะรู้รสชาติที่แท้จริง ลองซื้อมาชิมครับ ผมอาจจะอธิบายไม่เก่งนะครับ เท่า เท่าที่ผมจะอธิบายได้มันก็ประมาณนี้ครับ อือหือ เนื้อแบบว่ามันเหนียวหนึบหนับมาก อร่อยครับ อร่อย